นี่ครับเรามาไล่เก็บซ่อมครับ ม้านั่งสวยๆเนาะนี่ครับโต๊ะ ม้านั่งแบบนี้ครับหัวมันชอบแตกเนาะเนี่ยครับแตกเนี่ยครับ แตกทะลุนะครับเนี่ยครับตัวนี้เราหงายท้องขึ้นมาแล้วเนาะเนี่ยจะแตกงี้ครับ เดี๋ยวเรามาเจาะ แผ่นเหล็กครับวางใส่อย่างนี้เลยเนาะ เพื่อจะยึดไม่ให้มันแตกอ้ามากกว่านี้ครับก็จะดูแลงานครับ จะใช้ได้นานเนาะโต๊ะไม้สวยๆครับนั่นครับ ครับช่างบ้านบ้านบานใจครับ ก็มาไล่ ซ่อมหัวโต๊ะครับ เราก็จะมาใส่เหล็กตัวนี้เนาะใส่เหล็กแบบนี้เนาะ แปะลงไปอย่างนี้ครับ เราก็ยึดน็อตเลยเนาะ ไล่ซ่อมครับ เก้าอี้เนาะจะได้อยู่ใช้งานได้นาน ซ่อมแซม หัวไม้มันแตก เนื่องจากไม้มันสดมัน มันมีการขยาย ขยายหัวไม้ครับ วิธีที่แก้ไขเบื้องต้นครับคือจะเอาเหล็กครับ แต่เราก็มายิงน็อตยึดเนาะ นะครับน็อต น็อตยิงเหล็กครับนำไปก่อนเนาะ นี่ครับเราใช้น็อตยิงเหล็กกับปลายสว่าน ปลายสว่านนี้เนาะยิงนำไปก่อน แล้วก็ใช้เจาะไม้ครับ อ่า สวยๆ ฝังลงไปเนื้อไม้เนาะ โอ้อันนี้จะเล็กไปหน่อย คืนมาก่อน อันนี้สำหรับยิงไม้เนาะอันนี้สำหรับยิงเหล็กกับเราก็ใช้ตัวนี้เจาะรู ง่ายๆนะนี่ครับยึด เก้าอี้ ตัวที่มันหัวแตกครับ ใช้แผ่นเหล็กนี่เลยครับยึด นี่ครับสวยๆ เดี๋ยวใส่ตรงนี้อย่างละตัวเนาะนี่ครับ หัวยิงเหล็กครับนำไปก่อนครับตัวนี้นะไม่ต้องใช้สว่านครับเอาตัวมันเองเลยครับ พยายามอย่ายิงให้โดนรอยแตกเนาะ เราก็ยิงห่างๆหน่อย กะระยะ ถ้ายิงโดนรอยแตกเดี๋ยวมันจะไม่อยู่ นี่ครับ เจาะเสร็จแล้วก็ถอนออกแล้วก็ ยิง ปลายสว่านธรรมดา นี่ครับ จะได้แข็งแรง เพื่อจะยึดหัวไม้หัวไม้มันแตกเสียดายของ โอ้ซื้อมาตั้งแพง อ่าสวยๆ โอ้สวยงามครับนี่เลยครับยึดหัวไม้นะ อ่าเรียบร้อยครับ ครับยึดหัวไม้ที่แตกครับ แหมเป็นโต๊ะสวยๆนะครับนี่นะครับยาวๆนะครับ ตัวหนึ่งตัวเนาะอันนู้นก็ใกล้จะแตกนะครับก็เริ่มเริ่มร้าวแล้วก็ทำทีเดียวนะครับ แหมสวยงามครับโต๊ะพวกนี้ ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มานี่เลยครับ ประกอบเก้าอี้ครับ ปะเนาะ ปะเก้าอี้ครับ ครับที่หัวมันแตกครับ นี่ครับ มันแตกอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็มาใส่แผ่นเหล็กครับ แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วเราก็มาใส่เข้าไปข้างในเนาะ เราก็มาเจาะเลยครับ เจาะวางเป็นร่องครับ เพื่อบังคับไม่ให้มันแตกอ้าไปมากกว่านี้ครับ นี่ครับ โต๊ะไม้สวยๆครับ เก้าอี้เนาะ โอ้ ซื้อมาแล้วหัวมันแตกครับ เนื่องจากซื้อมาใหม่ๆมันมันสดครับ เนี่ยครับ มันจะแตกผ่าตรงนี้เลยเนาะ เนี่ยครับ แล้วเราก็มาไล่เก็บซ่อมงานครับ งานนะครับ โต๊ะไม้สวยๆครับ บำรุงดูแลเนาะ ต้องดูแลสักหน่อยครับ นี่ครับ เราก็ใช้ซิวครับ เจาะเนาะ นี่ครับ เจาะให้เป็นร่อง แล้วก็ฝังลงไป เพื่อความสวยงาม เวลายกเวลาอะไรมันจะได้ไม่สะดุดมือ ซ่อมเก้าอี้เนาะ ซื้อมาครับ โอ้ ราคาแพงครับเนี่ยโต๊ะพวกนี้ มันชอบแตกนะเนี่ยครับ แตกกลางนี้เลยครับ โอ้ เจาะก็ต้องระวังครับ เดี๋ยวเรามาใช้ขี้เลื่อยครับ ไล่ปะไล่อุด หรือไม่ก็ซิลิโคนเนาะ ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ต้องเป็นสีโทนออกเนื้อไม้เนาะ ที่ก็ค่อนข้างคับแคบ เจอไม้ย้อน ไม้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ คล้ายๆไม้ ก้ามปู ไม้จามจุรี ใช่เขาเรียกจามจุรีหรือเปล่าไม่รู้ครับ เนี่ย ไม้ก้ามปูนะครับเนี่ย เอามาทำแล้วทำให้มันสร้างมูลค่า ทำเป็นโต๊ะเป็นอะไรได้นะ สวยๆนี่ครับ พอเราได้ร่อง สวยๆแล้วเนาะ ครับทำความสะอาดครับ เราก็ใส่เหล็กครับ นี่ครับเหล็กตัวนี้นะ เราก็มาปะลงร่องนี้เลย นะครับ เราก็มายิงด้วยไม้สว่านเนาะเจาะเจาะน็อตครับ ไม่ต้องใช้สว่านเลยครับใช้ตัวมันเองนะครับให้ห่างรอยแตกหน่อยเนาะ กะระยะให้พอสมควรครับอย่าให้โดนรอยแตกครับ เดี๋ยวมันจะไม่อยู่ ครับพอยิงเสร็จในในปลายสว่านเจาะเหล็กครับ ใช้ตัวมันเองเลยครับ เทคนิคง่ายๆครับ นี่ครับ อย่างง่ายครับ ปะหัวเก้าอี้กันหรือโต๊ะนะ ที่หัวมันแตกกับไม้โอ้โหไม้หนาครับ น่าจะสองนิ้วครึ่งได้ ครับแล้วนี่ก็เรามายิงด้วยเกลียวปล่อยนะ เจาะไม้ยิงไม้ มันจะดูดดีกว่าปลายสว่านยิงเหล็กครับ นี่ครับ สวยๆครับ คิดไว้ไม่ให้หัวมันแตกไม่มากกว่านี้เนาะ นะครับ ไม่ให้หัวพวกนี้มันแตกไปมากกว่านี้ครับ สวยๆครับ เดี๋ยวเราก็ซิลิโคนครับสีสีน้ำตาลแดงหรือไม่ก็ขี้เลื่อยกับกาวอุดเข้าไป แล้วก็แต่งสีสวยๆได้ครับ นี่ครับ ตกแต่งอย่างง่ายครับ เสียดายไม้ครับ งานไม้ต้องพิถีพิถันหน่อยครับ ใจร้อนไม่ได้นะ นี่สวยๆครับนั่นแหละครับยิงฝังไปเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะ นี่ครับ นั่นแหละครับ หัวที่มันแตกนะบังคับให้มันอยู่ครับเนี่ยครับบังคับไม่ให้มันอ้าเพิ่มไปมากกว่านี้ครับ คิดไว้อย่างนี้เลย นี่ครับสองฝั่งเนาะ ไม้พวกนี้ก็ทำมาใหม่ๆเป็นไม้สดครับเนี่ยครับอย่างโต๊ะหน้าใหญ่เนี่ยครับก็จะสวยๆครับน่าจะเป็นไม้ จามจุลีครับไม้ก้ามปูเนาะเนี่ยครับหัวก็เริ่มแตกครับเดี๋ยวก็ไล่ทำเนาะบางเนี่ย มันก็แตก เราก็ต้อง ป้องกันนะ นานๆไปมันจะไม่สวยงามครับ นี่ครับ เราก็ไล่ตกแต่งมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จับตั้งขึ้นเนาะเดี๋ยวเก็บกวาดก่อนครับ โอเคครับ ช่างบ้านบ้านบานใจครับมาไล่เก็บครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่างบ้านบ้านบานใจด้วยเด้อครับเซตระบาดนี่ครับซ่อมแซมโต๊ะครับนี่ครับ หัวไม้ที่แตกเนาะ นั่นแหละครับสวยๆครับนี่ครับแตก บังคับไม่ให้มันอ้าไปมากกว่านี้ ง่ายๆเนาะอย่างง่ายครับ โอ้สวยๆ